แฟนลำเพิงครับนี่ครับมื้อนี้มาเฮาสิมาอ่า เอา
เก้าดอก
เฮาสิมาไอ้นี่ครับ
เทียนเก้าดอกธูปเก้าเล่ม
เป่าธูปเอ้ยไม่แม่นเป่าเทียนนะครับเละแล้วกูว่าเละแล้วเค้กเละอีกแล้ว
อันนี้คือน้องชายอ่านกระสินครับ เออำนาจเจริญ
อันนี้งานวันเกิดครับ
งานวันเกิดของอ่าน้องตุ้ยครับผม
น้องตุ้ยใครครับ
น้องตุ้ยคือ
น้องตุ้ยกับน้องมอส
นี่น้องตุ้ยนะครับ
อันตรายด้วยนะ
น้องมอสด้วยย้อนหลังดู
อ้าวน้องมอสด้วยล่ะ
ครับผม
ตาหยืดมาแล้ว ตาหยืดมาแล้วน้องมอส
ย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลัง
เปิดห้านั่นแหละ
ไม่โดนตบนะ
ฮะเอาเก้าวันเออได้เป็นสิริมงคล
บางที
อันนี้ครับอ่าเด็ก พันห้าครับผม
เอาเจ็บทิ้งเก้าเล่มนะไอ้หนุ่ม
เก้าเล่มเลยเหรอ
อ่าเก้าเล่มเก้าเล่ม
โอ้ยเอาละมันจะไม่ได้กินเค้กดิ
โอ้ย ตายยอเขา
อยากเป่าเทียนเอฟมากกว่า
เออ
มอนบอก เอฟปั้นฮะปั้นหาวด้วยเอฟ
อ่าเต็มแล้วติดเหลืองแล้วล่ะ
เอาเราเราตีออกพลาสติกแมวพลาสติกแมวเราพลาสติกออก
อืม
โอ้ย
ทางนี้อีกยาวไกล
กินแล้วอย่าไปไหนกันนะ
ครับพี่
อย่าอย่าไปไหนนะพี่เตือน
ไม่ไปพี่ไม่ไป
มึงสองคนน่ะ
ไว้ก่อนนะน้อง มันเคยมีบ่อยนะน้อง
จับคู่กันไม่ค่อยได้แหละ
<laughs> ไม่ไปถ้าไม่มีคนเปิด
เอ้ยกูนี่หว่า
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา
ส่วนมากกูจะเป็นคนเปิด
แล้วก็ไม่ต้องท้ากูวิ่งแข่งแล้ว
ไม่เอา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 
เหล็กสวดเลย
ปวดปวดอยู่เลย
เอ้ยมึงถือเค้กดิ
เป็นรัก
ไม่
ไอ้หนู
เป็นรักของมึง
เออไม่
เออเปลี่ยนวะเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โห
อย่า
มันปวดทุกเสาเลย
นี่วันเกิดใคร
เอาลง ลงไปในไลน์กลุ่มไหน
กูหลอกให้แบกของอะ
เนี่ย
นี่ไอ้ mini heart
ใครแบกอะ
อยู่ mini heart
หรือ mini heart
บอก แล้วมึงแบกมึงแลนหรือเปล่าเนี่ย
mini heart
เขาจุดมันที่ก่อนเก็บเทียนด้วย
บอลไปโดนโดนโคมตู้
กี่เล่ม
มันมา
สามเล่ม
เก้าเล่มเลยแล้วมึงดิ
ก็แข่งก็แข่งไปโดน
หลายขนาดเบิร์ดขนาดได้เลย
สามเล่มเอฟเค้กมันน้อยกูจะไม่ได้กินเค้ก เออนั่นแหละ
จะเล่นอย่าป้ายหน้ากันเด้อ
ปิดพัดลมนะ
ไม่เอาไม่ไม่เล่นหน้านะใครจะเล่นหน้านะ
อย่านะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเปิดเปิดหมวกรอหน่อยเพื่อน
นะ ไม่ได้หมวกไอเต้มัน
แก้วแกนๆนะจะบอกให้
เอาวางนี่ก่อนเอาเอาวางนี่ก่อน
ใส่วันนี้หัวเน่าพรุ่งนี้
มอนเราใครอะมอน เอาเราให้กูนะ ตัวกลางมาก่อน
เตรียมตัวนะครับทุกท่านทุกคน
อ่ะ
ตบเต้มาได้เลยไม่ได้อยู่
พร้อมยังพร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวจะเล่นกีตาร์ให้
ไม่เขารอมึงที่พร้อมมามึงจุดเทียนอยู่
อ๋อ อยู่อยู่อยู่
เอาหนึ่ง สอง
เดี๋ยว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 
เกิดทำเหี้ยอะไร
One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ทำนายมีความสุขเลย Happy birthday
เด็ก to you แต่แต่
Happy เอาร้องเพลงไหม
birthday to you
ไม่สูบม้ากันมาเลยสองคนมึง
Happy birthday เอ้า birthday to you เอ้า Happy birthday to you แต่แต่แต่ แต่แต่ Happy birthday to you
มีความสุขมากๆครับผม
ขอให้มีความสุขหลายๆ สุขสมหวังทุกประการเทิน
เป็นตำรวจเร็วๆเด้อบักหลา
จ้า โอ้โห
ไอ้มอสก็ขอให้ฉลาดขึ้นวันหนึ่งคืน
ตำรวจอธิษฐานก่อนอ่า
ขอให้อย่าเออนะมอส
เออ อ้าวมีความสุขหลายๆครับอ้าวร่วมกันอวยพรน้องนะครับผม
อ้าว
ตำรวจสองว่ะ
เอฟหอมแก้มเนาะเพื่อนหนึ่งที
นี่ไอ้ไอ้ห่า
เออ
มึงหันไปซุบซวบเลยไม่ได้นะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
อืม ความสุขทั้งหลายจงเป็นของเจ้า
จะได้ดีอย่าลืมกูเด้อ
ความสุขทั้งหลายจงเป็นเอ้ยแต่มึงเป็นตำรวจมึง
อย่าจับกูเด้อ
จะจับได้นะ
มึงเอาแก้วน้ำไม่ดิ
ไอ้สักว่าวในที่สาธารณะ
นี่ครับ
บ่าวเออำนาจเจริญ
อ่า
ไม่ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นเจ้าของวันเกิดต้องต้องต้องจับเค้กป้อนแล้วแต่ละคนอ่ะ
โอ้พุ่งใส่หน้าหนูแล้ว
อ่า มันต้องมีหั่นเค้กป้อนแต่ละคนแล้ว
ตรงไหนตรงรถอ่ะ
โอ้โหพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ในในวงอ่ะ
พอแล้วล่ะ เอาขอมอบหนึ่งบทเพลงให้แก่สุขสันต์วันเกิดหน่อยสิ
ให้ตายไปซะ
ไม่ไม่ดีละไม่ดี ไม่ดีละไม่ไม่ เนี่ย
เสร็จได้ยัง
ถ่ายบักถ่ายบักเละหน่อยดิ
ฮะเสร็จได้ยัง
อืม
เนี่ย
นี่
เบา
ถ่ายบักเอฟหน่อย
อิ่มแล้ว บาง
บัง F
บางเอฟ
เอฟ โฟร์
ถ่ายอันนี้หน่อยสวีเกอร์
ไอ้นาบิล
อันนี้แหลมนี่แหลมอันนี้อันนี้ล้มแหลม
เอ้ยแต่ทรงผมมันเท่นะเว้ย
แหลมฉบัง
มันเหมือนไอ้พวก
อันนี้อันนี้มาเซนะครับไม่ใช่สกปรกนะครับ
อันนี้แหลมนี่แหลมแหลมแหลม
อันนี้ อันนี้มันทรงยุคเก้าศูนย์เลยนะเนี่ย
แหลมอะไรวะ
แหลมฉบังแหลมฉบัง
แหลมฉบัง
แลมเมอร์นิสัน นี่ครับก็ผ่านพ้นไปแล้วเป่าเค้กนะครับให้น้องมีความสุขหลายๆนะครับ
ต้องร้องมอสไม่ต้องร้อง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับสม
มีอะไรจะกล่าวสักคำ
เจ็บคอเจ็บคอ
คิดสมหวัง
นี่อะไร
ไม่มี
สิ่งใดนะครับให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะพี่น้อง
คุย อย่าด่ากูเยอะ
นะ
โอ้
ดาวเมียพี่
หมอกินมึงเรื่องเหล่าขาวนะ
อ้าว
เออ
นี่ครับผม
กินมา
เออกูเพื่อนกินเลยไงกินกิน
นี่ครับเจ้าของวันเกิดนะครับย้อนหลังแล้วก็เพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับผม
แล้วก็ใครลูกพี่มึงอะไอ้นั่นนะไอ้ที่อยู่โยโกที่คุยกับมึงที่คุย ชอบ
เอาฟังหนึ่งบทเพลงครับ
ยิ่งไปเจอเขาอยู่ชัยภูมิ
กับเธอแสน
ไม่ไม่ใช่โน้ตโน้ตไม่ใช่โน้ตเตี้ยโน้ต
นาน ว่าสักวันฉันคง
เออ เออ
ยอมเท ใจฉัน
เขาทำงานเป็นไงไม่ได้เรื่อง ไม่ได้กินมาทั้งวันเลยพี่ เออไม่ได้ไปกันนะ
ก็
จะรอนั่งเล่น
แสนไกล
ก็จ่ายหมดแล้วไง
ว่าสักวันฉันคง
พี่บอกว่าผมเข้าทีมด้วย
ไม่ได้
จ่าย
ยอมรั
กัน
ก
ขอเป๊ปซี่นะ เป๊ปซี่
แล้วทุก
ไม่เป๊ปซี่บีบใส่แก้วแล้ววางไว้นั่นเลย
อย่าง กำลังสู้ไว้
ไม่ได้ไม่ได้เลย ก็เป็นเสก
รั
เวลาพี่แป้งข้างบนนะ
ก
ไม่ค่อยเข้า ที่ใช้โทรศัพท์ดูนะ โอ้ไม่มีอะไร เครื่องที่ทำไม่เข้าอ่ะนะ
ไม่รักกัน
ซื้อโทรศัพท์อีกแล้ว
ฝันที่เลือนลาง
ไอ้เจ๊แห้งไง อาจจะฟื้นให้หน่อยมาซื้อโทรศัพท์อีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มากิน
อ๋อเหลือแล้วเหลือใช้แล้ว
เตะรับผิดชอบ
เหลือไม่ใส่แล้ว
เลี้ยงผู้เดียว
รักกัน
อยากกินไก่ย่างวิเชียรเลยเวียดนาม
และแสน
ทำไม
เห็นตาบักเตอร์
ไกล
คือไม้เสียบไก่เลย แล้วเขาหัวเราะ
หัวเราะอะไรด้วยเลย
อ๋อ
อยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะว่าแม่แม่จะมาหา
จบไปแล้วครับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
เวลา
ลงครับ
สุดยอดครับ
แต่ว่าแม่จะออกมาตอนไหนน่าจะแม่น่าจะมาหา
เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะ
ยะถาวลีเบอร์หุ่น
ได้ยัง
ไม่เอาละไม่เอาละ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
ก็เดี๋ยว
กินได้จ้ะ
อีกจักหน่อยนะครับผมก็สิไปอาบน้ำนอนแหละครับพักผ่อน
พ่อไปดิ
นี่ก็ฝ้าแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าให้มันไปแล้วเนี่ยชวนมากินเหล้าล็อกมากินเหล้าได้บักเตยนะ
มื้ออื่นกับสุขภาพ เนี่ยครับ โอ้ ฮะ
มันจะเป็นร้อยแล้ว
แช่ตู้เหมือนเคพี่ชนะ
มันสิไปรอแล้ว
ไอเต้ยอยู่ไปไหน
เออเดี๋ยว
ไป
ฮะ
เน่า
เดี๋ยว
เน่าแล้วเฮียมันยังซักบูดอยู่
กูอยากกูโทรมาหาเอฟอ่ะ
ไปรอไปรอ
มึงไปไหนเต้ย
กูโทรมาหาเอฟก็ได้
มานี่
บุญเหรอ
เอาเอาปิดไว้ดีๆ
ไม่ได้ มานี่
น้ำเปล่าใครวะไปเรียนกินเลย
แล้วก่อน
เค้กพี่ชนะ
ปิดตูดปิดตูดปิดตูดด้วยเนี่ย
เอามึงเอาไปแช่เย็นดิ
อันนี้อันนี้
นั่นอาจจะไม่กินนะพี่เต็ม
อันนั้นมันแช่เป็นเดือนเลย
ไม่ได้
ลองกินดู
โอ้ยกระสมควร
ไม่เป็นไร นะพี่ก็เป็นไข้
มันอยู่
โคตรเปรี้ยวอะ
ใช่ไหม
มันอยู่ได้แค่เจ็ดวันนะเฮ้ยเค้กอ่ะ
กินพี่ได้ไหมล่ะ
มึงเคยตายไหม
ใช่ไหม
อืม
กินกับพี่หน่อยได้ไหมล่ะ
กูเตะไอ้พวกอะไรนะตาอะไรปากกาปัดคอมึงอะ
ได้ กินไป
ฮะกินกับพี่หน่อยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวก็หายสองอาทิตย์เลย
มึงเชื่อพี่มึงกินแล้วพี่มึงหาย
อะไร
เอาพี่น้องนี่แหละ
นี้
หายไม่อยากอยากเห็นกระเป๋า
ครับค่ะให้น้อง สุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยร่ำรวยอ้าวขอให้แล้วก็ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เบิ่งคลิปนี้ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสวยงามถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเด้อครับเด้
เอ้า ไม่หั่นเค้กแจกแล้วเก่งเอาบ้างดิ
อครับผ
เดี๋ยว
ม
ดุยเดี๋ยว
ไอ้ตัวใส่ห่อหรอ
ไปเก่งอ่านเจ๊แขกก่อน
แดกไอ้ห่อกลับบ้านอีกไอ้สัส